นั้นนะครับขอแค่เก้าสิบเก้าท่านแล้วจบเลยเนาะนะเพราะว่าหลวงปู่บอกว่าจะพัฒนาศาลสมเด็จมาในช่วงนี้
น้องเนยมิวสิกเชิญครับ
สองร้อยบาทนะครับให้โอกาสแค่ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้เท่านั้นนะครับช่วงนี้เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาให้เยอะนะครับจะถวายกฐินแล้ว จะถวายกฐินแล้วนะให้หยุดตรงนี้ครับหนึ่งร้อยท่านขอให้ท่านมีโชคมีชัยเนาะนะครับเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะ ขึ้นมาครับสองร้อยบาทมหาโชคที่ยิ่งใหญ่ สองร้อยบาทหกล้านนะครับในหัวใจของเราคิดไว้ครับอยากได้เท่าไหร่คิดไว้ครับสองร้อย
มันไม่ชัด
สองร้อยบาทท่านที่มีโชคมีชัยในใจของเรานะครับหยิบขึ้นมานะสองร้อยแบบแบบไม่เสียดายนะโอกาสก้าวขึ้นมาผมเพียงมาเขาถวายสมเด็จพระนเรศวร นี่บอกตรงๆนะครับกล้าพูดตรงนี้นะครับในวัดในวาโกหกไม่ได้นะครับพูดเรื่องจริง เพียงสองร้อยบาทเท่านั้นนะฮะนะสมทบทุนนะฮะสมทบทุนนะครับ สมทบทุนสร้างพัฒนาสถานที่ของสมเด็จพระนเรศวรนะครับตอนนี้พระสมเด็จพระนเรศวรอยู่ข้างหน้าทางเก่านะครับ ได้เลยนะ
ตัง
โชคแม่อีกสามใบแม่เชื่อผม โชคแม่อีกสามใบเลยแม่ไม่ต้องทอนขอให้แม่โชคดีเงินล้านในกระเป๋าแม่เลยโชคดี
ตาปิติ โย ตานิจังปุตตาปจายโน จัตตารโอ โน วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง เต็มที่ได้เลย
ช่วงสุดท้ายครับพี่น้องครับเหลือช่วงสุดท้ายนะครับสองร้อยบาทลุกขึ้นมาเลยครับนะลุกขึ้นมาไม่ต้องอายนะ อ่าเดินไม่ไหวให้คนข้างๆลุกขึ้นมาอ่า แม่หยิบไปเลย แม่แม่เอาสามใบห้าร้อยเลยแม่ แล้ว แม่ชีให้สามใบห้าร้อยแม่มันอยู่ที่ใบที่สามเนี่ยโชคของแม่ ครับนะครับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานี่เองทำให้โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าแม้กระทั่งผมเองมากวาดลานไปตั้งหกหมื่นนะมาเลยนะแม่จ๋าถือแบงค์ห้าร้อยมาใบเดียวได้สามใบเลยอ่าโอกาสสุดท้ายแล้วนะแบงค์ห้าร้อยมาใบเดียว ห้าร้อย สามใบห้าร้อย ทำบุญร่วมกันมาพัฒนาสามใบห้าร้อยที่หนึ่งมาแล้วครับตอนนี้โยมมาแล้วมาครับโยมที่หนึ่ง
ครับเสียงตบมือดังๆครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักรำจากเต็นท์เทศบาลเมืองสระแก้ว
สาธุสาธุ สาธุอ่าสามใบนะสามใบห้าร้อยเริ่มมาแล้วสามใบห้าร้อยที่สองมาแล้วเหลืออีกไม่เท่าไหร่หมด
พระแม่ธรณีเจ้าขา
หกใบเลยเหลืออีกไม่กี่ชุดแล้วหกใบโยมบอกหกใบ
อยู่แล้วหรือยัง
นี่แหละใบที่ห้านี่แหละจะได้รางวัลใหญ่
อยู่แล้ว
รางวัลใหญ่เลยนะ อ่าหยิบเองเลยหยิบให้เลยแม่ชีหยิบให้เออนี่อ่าแล้วขอให้แม่ชีหกใบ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 มานี่นี่จะหมดแล้วนะหมดแล้วนะบอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเวลานี้สำคัญมากครับเลิกดียามดีหลวงปู่ให้พร มาเลยนะเดี๋ยวจะบอกมานั่งดูก็เอาไปรางวัลใหญ่ในมือนี่ แม่มาอนุโมทนาสาธุกับแม่มาแล้วแม่เดียวแม่สามใบเลยแม่มา ใบนี้แหละใบสำคัญรางวัลที่สองที่หนึ่งเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละไม่เกินสองรางวัลนี้หรอกเชื่อเชื่อวันนี้เป็นวัน เปิดฟ้าเปิดดินสมเด็จพระนเรศวร มาจากโคราชพี่น้องโคราชมาอีกหกใบ มาพี่น้องโคราชขอหกใบเลยวันนี้ขอให้เดินทาง อยู่กับครอบครัวคุณแม่เขามีความสุขนะ แม่ เดินมาเหนื่อยไหมแม่เดินมาตั้งหนักไหม หนักไหมเดินมาหนักหน่วงๆใช่ไหมขากลับแม่ไม่ต้องเอาทองกลับเอาทองมานี่จะได้เบา เออขอให้แม่หนักๆกว่าเดิมไปแล้วให้หนักๆไป อีกใบหนึ่งใบเนี้ย
ท
มีแม่มาเลยตอนนี้จะหมดแล้วนะ แม่นะคนสุดท้ายแล้วจะไม่มีเหลือนะจะไม่มีแล้วทางข้างหน้ารับได้สามใบแม่ลุกนะลุกนะ แม่มาเถอะ แม่ครับ แต่เช้าแล้วก่อนกลับแม่ต้องเอาไปคิดเป็นโชคมันยังอยู่ที่อีกนะแม่นะนะหลวงปู่บอกว่าโชคเนี่ยตอนจะกลับบ้านผมเนี่ย บ้านแบบร้อยปีเลยนะ ก่อนจะถึงบ้านผมไม่รู้ ไม่คิดเป็นสัญญาเลยยังไม่รู้ต้นเท่าไหร่บอกมันที่ มันจะฟังนี่ เลยสามใบห้าร้อยอ้าวสามใบห้าร้อยนี่ไม่ได้ลดราคานะมันเรื่องจริงนะเล่าสู่กันฟังนะนะเพราะว่า นี่แม่จองอีกสามนะหมดหรือยังหมดหรือยังเหลือแล้วนะ ไม่มาอีกแม่จ๋ากี่ใบดีแม่มาอีกเลย แม่สามใบห้าร้อยมาเลยแม่ วันนี้สามล้านมา สามล้านหกนะ ดูกันสามล้านหกดีกว่า โอ้ดูเลขด้วยมหาเฮงนะเนี่ยสาธุสาธุโอ้ทีทีตังโอ้โหเยี่ยมเลยนะแม่เยี่ยมเลย ทั้งสาวทั้งวาเลยนะเนี่ย นี่นะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังครับเป็นโชคเป็นลาภเนาะของมองไม่เห็น โยมแม่โยมแม่ หลวงปู่บอกว่าโยมแม่ให้มาเหมา ญาติโยมจ๋าวันนี้เราได้ร่วมทำบุญกันแล้วล่ะเนาะนะครับท่านที่ ยังไม่ได้ก็หลังไมค์แล้วกันนะนะครับเดี๋ยวให้เขาได้รำได้อะไรถวายให้เต็มที่นะได้ทำใจกำลังใจให้งดงามนะก็ว่าการทำงานทำ แรกยังเป็นน้ำอยู่
ครับ
น้ำอยู่
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือครับ
อยู่มาตั้งนาน
สิบสองนางรำ
หลวงปู่ก็จะเป็นน้ำเป็นสิ่งที่ลึกอยู่เหมือนกัน
สิบสองครึ่ง
นะครับถ้ามาร่วมกันสร้างมาร่วมกันได้เห็นพี่น้องเรามาก็ดีใจ
สิบสาม ก็มี สุภาพบุรุษอีกคนหนึ่งครับน้องชายผม
บารมีพี่น้องนี่แหละนะครับมาช่วยกันสร้างพื้นแผ่นดินแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะพระแม่ธรณีก็ทำให้เรามีที่อยู่ที่อาศัย เยอะๆนะครับมาช่วยกันกินข้าวเพราะโรงทานเรามากขึ้นมากขึ้นทุกปีนะแต่ที่สัญญาใจก็คือสัมภากรเรานี่แหละไม่ทิ้งกันไปไหนจะมาทุกปีจนกว่าจะยกเลิกสัมภากรทิ้งจากประเทศไทยนั่นแหละถ้าสัมภากรยัง
เป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีล ธรรม สามหมื่นวัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอ
นี่แหละ
ภัยทั่วไทยสร้างความดีงามชวนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคามสร้างบุญปิติสุขล้ำเชื่อมสายบุญธรรม
นะถ้าไม่ทำหมด
ด้วยความ ปรีดา มหากาลทานสืบสานพระศาสนา ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสา
ทุกคนเนี่ยก็จะมาเสริมให้อีกบารมีนะครับนะบารมีหลวงปู่
ที สามหมื่น
นะครับแล้วก็เป็นบารมีเสริมขึ้นอีกเพื่อพี่น้องเรานะครับนะวันนี้ก็อยากให้พี่น้องเรามามีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกันบ้างอะไรบ้างได้พูดคุยกันนะครับ
สา มัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย บุญ พลานำพาชีวิต ของความ
มา พระก็อยู่ที่วัดแต่คนนักบุญก็จะมารวมตัวกันที่นี่ที่งานบุญนี่แหละ
มิตรที่เรามีจิตผ่องใสทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล
นะครับ เพราะ จะอยู่ที่เดียวกัน ต่างคนต่าง รุ่งเรืองเพราะ
กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจ
นะครับ เอา ใจ
ขอ
หมดแล้วนะ
งพุทธศา
สุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วนะอ่ะขอเชิญครับมัคคทายกประจำวัดเถอะนะครับผมมันมีขาจร ได้นับถือต่างๆบารมีสิ่งต่างๆนับถือขอดลบันดาลให้ท่านได้จงเจริญก้าวหน้าอายุวันนะสุขะแข็งแรงนะครับขอให้โชคมีโชคมีชัยครอบครัวมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้ร่ำรวยสมปรารถนาขอให้สมปรารถนายิ่งยิ่งขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุสา
สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทย
ธุ
บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
ร่วม ในพิธีทอด
สุดใจช่วงจนนิรันดร์สามหมื่นวัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ
ในวันนี้นะครับ เรียกว่า ก็
ให้ใจของเราสุขสานต์ผ้ากฐินเราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสานห้าพันปี
นี้ทุกทุกท่านทุกคน่
บุญนี้ยัง อยู
นะครับก็ ให้พี่น้องของเรานะ
ไกลไปอีกแสนนาน
นะครับ มาวันนี้
ผ่าน คืนงานด้วยบุญ กฐิน
ว่องไวฉับเฉงกระฉับกระเฉง นะจะเป็นคุณแม่คุณพ่อก็ดีคุณปู่ย่าตายายก็ดีเนาะ
เสียงตบมือครับขอบคุณมากนะครับแดนจากเทศบาลเมืองสระแก้ว
ขอให้ร่างกายของท่าน
ซึ่งนำทีมโดยหลานรักครับนิกร
นะครับจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง
เป็นทั้งนักข่าวด้วยนะครับ
นะครับอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนนะ
แล้วก็ขอบคุณครับในนามของคณะลูกศิษย์หลวงปู่เฉลิมชัยขอบคุณมากๆชุดต่อไปนะครับอีกสอง
นะครับ ครับ เวลาของเราก็คงจะใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว
เพลงนะครับเชิญเลยครับ
นะครับก็ เราก็จะได้นะ
เชิญเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
มาบริการ
เอาโอเคอาจารย์ เชิญครับ
นะครับอำนวยความสะดวกความสุขทุกอย่าง
พี่น้องบ้านหนองค่าครับ เขาชะกัน
นะครับให้กับพี่น้องของเรา
หนองหว่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็บุญนะครับ เจริญรุ่งเรือง นะก็ ใจเย็นๆสักนิดนะครับพี่น้องใจ เข้ามาถึง นะครับก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพิธีการต่างๆนะครับหลังจาก ปรา
ผู้ใดว่า กันบ่แม่นไผเกี่ยว กันบ่แม่นไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีกูสอนน้องเคียงเราไปก็เราก็คิดอยากได้เอาใจ
ท่านวุฒิชัยนะครับ บุตรใส นะครับสัมภากรพื้นที่สระแก้ว นะครับซึ่งท่านเป็นรองประธานกฐินในวันนี้ ครับ เจ้าหน้าที่ทหารนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ คณะนางรำนะครับนางรำก็ตอนนี้กำลัง ไหว้รำอ่อนช้อยละมุนละไมให้กับพี่น้องของเราได้รับชม นะครับเออก็ รู้สึกว่า เพลิดเพลินตาเย็นตาเย็นใจ เราก็มีความ นะครับ คณะนางรำของเราที่อยู่ที่สระแก้วนี่แหละ เออก็นะครับจะติดต่อไป นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ขอเชิญนะครับ ก็ยังมีที่อยู่นะครับผมยังไม่ เท่าไหร่ว่าที่ เออก็มาหาที่
เป็นมนต์ที่ยา
วัด ก็ได้เลยนะครับ แม่ อ้าว
กันบ่แม่นไผก็ให้เจ้าไม้มาหาอวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่
โอ้
มี
มัน
กูสอนน้องเคียง
ภายใน ก็ยังมีไว้อยู่นะครับให้กับพี่น้องของเรา ผู้ที่ อ่านะครับเอ้าใครยังไม่ได้ รับลอตเตอรี่ นะครับ
มาลง
สามใบห้าร้อยบาท สามซองห้าร้อยบาท นะครับ ใคร ก็
น้ำนอนมาป้อนกัน
ติดต่อมาร่วม สร้าง
ก่อน
งาน
น้ำนอนมาป้อนกันมา
นะครับ
ลีลา
ที่มันเกิดขึ้น
อีสานลำเพลิน
ก็พี่น้องก็ได้มองเห็นว่าโบสถ์ของเรานะครับ หรือว่าอุโบสถ เทิดศักดิ์ ขอให้ เทิดศักดิ์นะครับ
อ่าขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับนะเอาละเอาใครอยากจะ ของเรานะครับนะ ยังมีโอกาสนะครับ ทอง ก็ยังมีให้พี่น้องของเราได้ลุ้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ออกอีกแล้วเนี่ยวันนี้วันที่สิบแล้ว นะครับวันที่สิบแล้ว อีกห้าหกวันนะเราก็ได้ลุ้นโชคนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับ เรานะครับยังมีโอกาสนะครับพี่น้องเนาะยังมีโอกาสนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วม นะครับตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านทุกท่านทุกคน นี่แหละสายทานศรัทธา อ่าเนี่ยครับตังวีดีโอก็ บริการ นะครับถ่ายทำ งานบุญงานบวชงานพิธีต่างๆเออเรียกว่าฟรีนะครับ ตังวีดีโอนะครับตังวีดีโอนะครับบริการถ่ายทำงานบุญงานทุกอย่างจะเป็นงานบวชนะครับงานพิธีต่างๆทุกอย่างนะครับก็ติดต่อได้เลยที่วัดของเรานะครับตังวีดีโอ นะครับเนาะก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับประกาศนะครับให้กับพี่น้องของเราได้รับรู้รับทราบ นะครับเอายังเหลืออยู่อีกเพลงหนึ่งนะครับนางรำของเรา เหลือเพลงเดียวเท่านั้นเองนะครับนะให้พี่น้องได้รับชม สวยๆอ่อนช้อยละมุนละไม แน่นะครับเป็นขวัญตาขวัญใจของพี่น้อง นักบุญทั้งหลาย ที่ได้มาร่วม ในพิธีทอดกฐินนี้ เอ้าทหาร นะครับ ไม่ใช่ว่าเราตั้งใจมาซื้อลอตเตอรี่ อันนี้เราทำบุญนะครับทำบุญ ถือว่าเราได้สร้าง พระอุโบสถ นะ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราร่วมด้วยช่วย นะครับได้ขึ้น บนอาสนะ เป็น นะครับเหลืองอลามนะครับ ตอน ยักษ์ คือพระเจ้าห้าพระองค์นะครับตอนนี้ยังขาดอยู่อีกองค์เดียว ตอนนี้ได้สี่แล้วนะครับที่จะ อยู่ในอุโบสถ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ เราก็จะนำมานะครับพัฒนาหรือว่าสร้างสรรค์บำรุง นะครับพระก็ยังขาดโบสถ์ก็ยัง อ้าวเอาเก้าฟุตนะครับเก้าฟุตสุดท้ายแล้วนะครับก้าวหน้าอย่างเดียวนะนะครับก้าวหน้าอย่างเดียวอ้าวอ่ามือไวสาวได้สาวเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเลยเลยครับมาอ้าวมามาอีกเก้าใบเก้า เก้าซองนะครับ อ่าผมขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องใครอยากจะมีโชคนะครับขณะนี้เหลือน้อยนิดเดียวเก้าใบเท่านั้นเองอ่ะมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออมาแล้วมาแล้วยังมีมาอ้าวขอขอบพระคุณอ่าครับทยอยมานะครับอนุโมทนาสาธุนะนะครับอ่ะมาเลยมาเลยมาเลยนะครับอย่าละอย่าพลาดอย่าละโอกาสอัน ที่เราจะ มีโชคนะนะครับก็ขอเรียนเชิญ พี่น้องมาจากหลายสถานที่เนาะเอ้ยบางทีเราก็อยู่โน่นอยู่กรุงเทพอยู่นนทบุรีชลบุรีนะครับเมืองชลก็มีมาฉะเชิงเทราก็มีนะครับอารัญนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลอุบลอุดรขอนแก่น นะนะครับมาหมดเลยวันนี้นะครับเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเข้ามาสู่ประตูวัด ครับอนุโมทนาสาธุ นะครับกับพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าชื่นตาบานเรามีบุญแล้ว โอ้ท่านบอกว่า เอาเหลือไว้ให้ พร้อมเพรียงกันเลยเนาะมาลุ้นโชคกันนะครับแน่ อ่ะเอาเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วแน่นะครับเชียร์แล้วเต็มที่แล้วเต็มที่แล้วเนี่ย แน่นะครับวันนี้ เป็นมงคลเป็นมหากุศลบุญกฐิน
ขอเสียงปรบมือดังๆครับขอบคุณครับ
กับวัดเมตตาประทานวัดป่าเมตตาประทานพร
คณะลูกศิษย์ หลวงปู่เฉลิมชัยนะครับ
โอ้ เหลือห้าใบ
จากบ้านหนองคา
นะครับให้เจ้าหน้าที่
จังหวัด ขอบคุณครับขอบคุณครับสวยงามมากครับสวยงามมาก ในนามของคณะลูกศิษย์หลวงปู่เฉลิมชัย ขอบคุณคณะนางรำทั้งสองคณะนะครับจะเป็นแดน